โอเคครับผมก็สวัสดี คนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ นี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ BlackAR Kung กันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้ผมจะมาตบพวกไก่ อู้ไม่อยากตบพวกไก่เลยอ่ะ นะเฮ้ย มันบวกกันว่ะท่านผู้ชมนวลเลยละเฮ้ยแต่เซิร์ฟ ping กันดูดิ เซิร์ฟ ping สามร้อย ส้มเบ เอ้ายืนเออเอ้า เอ้าแม่งยัง ping เลย เอ้าแม่งโคตร ping แม่ง ping ยังวะ เอ้าเอ้า โอ้โดนโดนโดนอ่ะจะตายเอ้าเองยัง ping อ่ะ อันนี้ผมกดอะนะดูดิแม่งโคตร ping เลย โอ้แต่กูไม่โดนเลยอ่ะ โดนตายโอ้ no reward level โอ้อย่างถึก no no reward level อ่ะ เปอร์ แม่งยัง ping อ่ะมา มาดิ วัดเดียว คอมโบพูแล้วไง เอ้าแม่งยุ่งไอ้ไก่แม่ง no reward level ทำเก๊ก ไม่มีใครไหวกับผมอะเอ้าไอ้นี่มันมันอะไรเนี่ยมันแค้นหรือไงวะ ไก่เอ้ยไปละย้ายเซิร์ฟดีกว่า ย้ายเซิร์ฟย้ายเซิร์ฟดีกว่า เอ้าไอ้แก่แม่งดูดกูไหมอะไก่ควายผมเก่งมากมาอุ้ย ตัวครับตัวครับ นี่ ไปละ ย้ายเซิร์ฟกันดีกว่าท่านผู้ชมแม่งไม่ไหวจริงๆเลยว่า เน็ตยัง ping อืม in combat มันไม่หายแล้วนะทีโอ้ย้ายเซิร์ฟละเจอสามล้านเอาแม่เลยล้านไม่พูดพร่ำทำเพลงอยู่นอกเซฟไว้ใกล้ อย่าแอค นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ๊บอ๊บ อ๊บ ว้าวอ๊บนั่นไงเหลี่ยมเหลี่ยมตลอดไก่เอ้ย เอ้า เอา ping เอ๊ะ ping ขึ้นพันเลยอ่ะ สมัย มาดิใกล้ มามันก็มา เอ้ย ping อ่ะอีกแล้วอ่ะเน็ตมันเป็นอะไรวะ เอ๊ะเฮีย เสิร์ฟแม่งหลอกเว้ยหยอกครับ ดูดิครับหนีเป็นไก่โอ้ยน่าเบื่อ โอ้ หนีเป็นไก่เลยสมเพช สามล้านพอตบไก่ดูจากทรง มานี่ โอ้ไก่ตัวนี้ก็ ปิดไมค์ ฟาร์มนั้นก็ตบไก่อะสมเพช โอ้ท่านผู้ชมก็อย่าไปถือสานะครับ โอ้คนไทยด้วยปะเนี่ยไอเอิร์ธชื่อเอิร์ธเนี่ยไอไก่ควายอุ้ย ขอโทษครับ มันแม่งเก่งมากมั้ง แม่งมันแอคใช้มังกรโอ้ หนีเป็นไก่เลยเออ กูละสมเพช เนี่ยสมเพชเลยนะครับสมเพชเนี่ย เฮ้ย เราจะไม่ใช้คำหยาบ โอ้ เอ้ยเป็นเพิ่งสามสามล้านหนึ่งได้ได้สมเพชเกินไป ปึ๊บ นี่ไงนี่ไงยืนแอคเหรอยืนแอคเหรอ ยืนแอคไก่ไก่ ยืนแอคไก่ไก่ มันยืนแอคเหรอมึงยืนแอคเหรอ แม่งโป ตาย ตกไปดิ ตกสามล้านโอ้ เขาก็จะมาเอ้ยแปดล้านห้าเอ้าแปดล้านห้าเอ้า ฮะ เห็นไหมออกแล้วอย่าห้าวอย่าห้าวเป็นไงล่ะ โดนจับไปดิไก่ ตบเป็นไก่เลยอะครับผมขึ้นมันรถโอ้โห ชิว ผลมังกรมันตกยุคไปแล้วน้องชาย มังกรตกยุคไปแล้วครับน้องชายน้องชายไม่เคยเล่นในแก นี่ไง มาดิใกล้อ๊บ เหลี่ยมตลอดไอ้นี่เล่นโปนะครับเล่นโป เล่นโปเหรอไอ้สัตว์ เล่นโปเหรอไอ้ไก่นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง ได้แค่โปได้แค่โปโอ้ยมึงจะเล่นสูงไปถึงไหนเลยเฮ้ยมังกรมึงก็แพ้ที่สูงไอ้ควาย เอ๊ะ ไอ้นี่มันไม่มีสมองครับ นี่มาดิมาดิโอ้ดีอีกแล้วโอ้ส้มเพชร โอ้ ย้ายเซิร์ฟกันดีกว่าเจอไก่แบบเนี้ยโอ้ ครับไก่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 โอ้สมเพชจริงๆเลยเนาะ สมบูรณ์ แล้วเป็นแอคเปิดพีพีจะมาตบผม แต่เดินผมตบ โอ้ เฮ้ย ผลลัพธ์เบอร์รับเบอร์ โอ้ไก่ แมวแมวแมวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอีนี่มันแย่งเขาฟ้ามือ มันแย่งเขาฟ้ามือ เอ็มเป็นคนอย่างนี้วะไก่ นี่ไง แย่งเขาฟาร์มไปให้ไก่ วู้นี่ไงฟันฟันธรรมดาตายนะฟันธรรมดา เอ้ยแม่ง นี่ไง กระจอก ไปหาแย่งเขาฟาร์มนะ มันจะหนีอย่างเดียว ไก่เอ้ยแม่งไม่มีปัญญาสู้อีกอะ มาดิตามด้วยตามด้วย ไอ้ปิงแม่งปิงโอ้นับจะเบื่อปิงอ่ะนี่ตา เออ ไม่ต้องไปสนใจไก่เขาหรอกครับไก่เขาเหลี่ยม เห็นไหม ไม่เอาใช่ไหมโอเค go go ปล่อยปล่อยปล่อยเขายิงไปเอ้ยไก่เนี่ย มันรู้สึกว่ามันก็มี damage แต่มันก็ไม่เจ็บไม่เท่าไหร่อ่ะครับ เฮ้ยมึงแอคไหมวะมามึงไม่เปิด พี พี เนี่ยมึงแอคไหม พี พี ยังไม่เปิดเลยมั้ง ยังไก่ย้ายเซิร์ฟมาเลยครับท่านผู้ชมเอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่ง เอ้ยเอ้ยได้มึงเปิด พี พี กันเลย โอ้ยจะตายแม่ง นี่ไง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  นี่ไงนี่ไงใกล้มาดิ โอ้ยโอ้โหจะตายแม่ง โดนไอ้ไก่นี่ตบเกือบตาย โดนไอ้ไก่นี่ตบเกือบตาย แม่งเล่นทีเผลอในไก่เนี่ยอุ้ย เล่นทีเผลอในไก่เนี่ยแม่งเหลี่ยมตลอดเลย โอ้โหแม่งกดว้าไม่ติด เอ้าอยู่ไม่โดนได้ไงอะโป เอ้ยมังกรมา ได้ได้มึงหิวกูมึงหิวกูว่างั้น ได้จึงก็มากูดิควายไก่ เฮ้ยลาดกูโอ้โหสมเพช ว่าไก่มีปัญญาสู้เลยไม่มีปัญญาเล่น เขาก็จะลาดประมาณโอ้ยเรื่องแม่งเหลี่ยมตลอด เหลี่ยมตลอดเหลี่ยมตลอด เอ้ยจะลุมแม่งลุม ไอ้นี่ผลน้ำแข็งด้วยแข็งเลยไก่เป็นพิษอีกโอ้สมเพชไอ้พวกนี้อะ แม่งจะลุมอย่าลุมอย่าลุมอย่าจะลุมจะลุมจะลุมอย่างเดียวจะลุมอย่างเดียว No have the ปัญญา นี่ไงเจ็บ ไม่ได้ลุมลุมลุมเขาเอาผมไม่ลงกันในกลางแล้ว เอ้ย ไอ้ไอ้นั่นรอรอน้ำแข็งด้วยลงมา รอรอรอ skill V อ่ะน่ะ skill V มัน cooldown เสร็จแล้วมันมา ไก่อะมันมีปัญญาได้แค่ลุมเลยอีกครั้ง โอ้ยต้องเอ๊ะสามล้านห้าหนึ่งหนึ่ง นี่โง่ <laughs> เล่นไม่เคยจะเก่งโอ้ย ยิงขึ้นไปไป อืมอืมอืม อืม ไม่โดน เฮ้ยมันจะแข็งมันจะแข็งไอ้ไก่ แม่งเหมือนเก่ง รู้ไหมทำเก่ง นี่ นี่นี่ เอาแม่งเอ้ย นี่ปืนพิษละไงอ่ะไอ้โง่ ไอ้ปิงอ่ะ เอา เอาเน็ตเอาจะตายเอาตายโอ้เน็ตโอ้ เน็ตมาโอ้รู้มารู้ ลองนูบเราเรื่องนูบ เอ้า คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับ โดนไก่ลุมอ่ะ ส่วนคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับก็ see you again ครับบ๊ายบายครับ